ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ บ่าวป้อมมีโอกาสนะครับ มาตามเลขแม่เก๋ครับพี่น้อง จากรอบก่อนนะครับ เคยมาตามแล้วรอบหนึ่งครับว่า ถ้าฝันนะครับ เข่าบอ คือเรื่องของเรื่องคือว่าแม่เก๋ครับเพิ่นสิฝันซ้ำนะครับสองรอบนะครับแล้วสิได้ ตัวเลขมานะครับ มาเป็นแนวทางที่นี่ พี่น้องนะครับ มาฟัง แม่เก๋กับบ่าวป้อมครับว่ารอบเนี่ยเพิ่นฝันอะไรเพิ่นเข่าบอนะครับ ครับสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะ
ครับพบกันอีกเทื่อที่สองนะครับแม่เก๋เนาะมื้อนี้ก็บ่าวป้อมก็มาตามฝันแม่เก๋ครับเพราะว่า FC หลาย ๆ ท่านก็ติดตามครับ ว่าแม่เก๋นี่ถึก10 บาท20 บาทก็เอาแล้วขอให้ถือขอให้ได้แนวทาง รอบนี้แม่เก๋ฝันแล้วบ่ครับ
ฝันอยู่ยังเสี่ยงอยู่จังจักจั่งใดนะ ฝันเห็นป้าที่อยู่เมืองวานอนนั่นแหละตายแล้วไปฝันเห็นลาวบัดนี้
ครับ อืมครับ
ฝันเห็นแล้วเรามาตีเป็นเลขแล้วเราเสี่ยงหั้นนะ เสี่ยงบัดนี้เราไปฝันว่าไปจ้างคนเกี่ยวข้าวบัดนี้150นะ
ครึ่งมือ
ครึ่งมื้อบัดนี้ที่จริงหั้นเขาจ้าง180เนาะ
เอาช่วงนี้เขาเกี่ยวเขาจ้างกันแค่ครึ่งมือบ่บ่ได้จ้างเต็มมือบ่
บัดนี้ บ่ได้จ้างเต็มมื้อเดะ
อ๋อ
บัดนี้แหละ
ผมหูดินี่
เออ บัดนี้เลยเอาเงินให้ยายนั่นแหละเป็นหมู่เดียวกันนี่แหละ ให้150แล้วเหลียวเบิ่งหน้าบัดนี้เหลียวเบิ่งหน้าแล้วห้วยลาวบ่พอใจบ่วะเออก็อย่าดอกเนาะว่าซั่น150ก็150ลาวว่าหั้นนะ เอาแค่นี้ก็ได้ลาวว่า ว่าสิเสี่ยงอีกบัดนี้เสี่ยง150อันนี้ล่ะ ลองเบิ่งหั้นนะ ว่าสิเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่าเราสิเสี่ยงเบิ่งเผื่อฮอดมื้อมันวันที่เท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้หึ
มื้อนี้บ่มื้อนี้13ครับ13
13และ14มื้ออื่น15 16 หั้นเนาะ
13 ที่12 โอ้12 12 12 มื้อนี้วันพฤหัส12ครับ
จักหน่อยก็ฮอดมื้อแล้วเดะเนาะ สิไปเสี่ยงใหม่บัดนี้เสี่ยงใหม่เบิ่งก่อน ลางเทื่อมันเข้าอีกเนาะ มันเข้าก็คือได้แล้วบัดนี้
ก็ประมาณว่าแรกๆตั้งต้นไว้แล้วคือ150
150
อันที่ตั้งต้นไว้
ที่ตั้งต้นไว้หั้น
กสิทาเบิ่งว่าเสียงอีกเทื่อหนึงว่าสิเข้าบ่
ว่า เออว่าสิเข้าอยู่บ่หรือบ่เข้าหั้นนะ
แล้วบัดยามเสียงนี่เสียงอะไรเมื่อกี้
เราก็ขอนี่แหละว่าแบบว่าเราก็ว่าอั่นเอาคันเลขตัวนี้เนาะสมมุติเราเสี่ยงเนาะ คันมันสิแม่นตัวนี้หั้นนะ คือฝันว่าได้เงินได้ทองหรือได้สร้อยได้แหวนก็ คือเพิ่นให้แนวนี้หั้นนะ
ครับ
เออ บัดนี้ลางเทื่อก็คันมันเข้าเราก็ฝันว่าได้จนกองจนพูนอีหลีนี่แหละ
อืม
ฝันได้
อยากมีอารมณ์เด้อเงินกองคุณพูนนี่เป็นอะไร
กองอยู่ทองก็หลายจนซาวใส่ซาวใส่สิเออแสดงว่าได้แหละนะคะ
ครับ
ถูกตัวนั้นหั้นต้องถูกอยู่แล้ว ซาฝันได้นี่หั้น หวังฝันหวังอัน044นี่ก็ได้เนาะเฮาเอาบ่เป็นเนาะเขาสลับเลขหั้นนะ
ครับ ครับ
ก็ฝันได้คือกันอันนี้ก็ได้โอ้ยตื่นขึ้นมายังสะออนอยู่ทองอันนั้นหั่นมันหลาย
ก็คือรอบที่แล้วก็คือฝันตื่นขึ้นมาก็เห็นนั่นนี่เลย
เห็นอันนี้เลย โอ้ยว่าเลขมันต้องเข้าแล้วว่าอันนี้หั่นนะ สิไปซื้อแบบได้บาดนี้ว่า ซื้อ044บ่ว่าคนบ่มักเลขเนาะ ก็บ่ได้ซื้อหลายเด้ซื้อเลข2ตัวนึงได้อัน054กับ044เท่านี้แหละซื้อเลขค่ะ
เอาสองตัวนี้
สองตัวนี้บ่ได้ซื้อ
แสดงว่าซื้อขึ้นซื้อลงเรียบร้อยแล้ว
บ่มักซื้อ2ตัวหันว่าง่ายโลด
อ๋อ
ซื้อแต่เลข3ตัว
50จักบาท
20 บาท
เอาละ20 บาท 20 บาทเป็นเท่าไหร่มือ
ตุ๊ด
1,800
ได้1,800ตุ๊ด สุดหนึ่งค่ะปะถึกนำนี่แหละเนาะ เอาเงินไปส่งกูเด้อมื้อแลงว่าซั่นมันตัวใดเนาะตอนนั้น ก่อนๆหั่นแหละ เอาเงินไปส่งกูเด้อมื้อแลงเจ้าสิเฮ็ดหยังว่าซั่นกูสิถือเลขว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นดอกเขาว่าไปซื้อ10 บาทอันนั้นก็ได้ บ่ได้เคยซื้อหลายได้เลขหั่น
ครับ
มีแต่สุดเดียวอันที่อันตานัดซื้ออยู่อันชลบุรีนั่นแหละมันถือหลายหั่น
ครับ
ถือ400,000อันนั้นหั่น แล้วก็ฝันคักเด้ไข้พร้อมอันนั้นก็ได้ บ่สบายแล้วฝันหั่นนะ บัดนี้เพิ่นโทรมาได้นี่ออกตัวใดเฒ่าเพิ่นว่าเลขตัวใดเพิ่นว่า
อืม
327ว่า โทรมาถามซื้อเลยท่านก็ตัวเดียวนั้นได้ซื้อ1,000หั่นนะแล้วได้400,000ซื้อ
ซื้อตัวเดียวเพียวๆนะ
บ่ได้ตดบ่ได้หยังเลยได้ซื้อโปะไปโลดอันนั้นคันซื้อหันซื้อหลาย ลุดแต่หันเลยมาก็ดวงมันก็บ่เข้ากันตัวเอา มีแต่ผิดกันเลขสิออกหรือผิดกันเลย
เป็นยามเป็นยามหมดจี
เมื่อกี้นี่ก็คือกันน่ะคันซั่นคันแม่นเว้าปานกันฟังก็โอ๊ยเฮาก็ได้ตัวนี้ ค่อยไปเฮ็ดได้ตัวนี้ได้ไหนนี่เนาะมาเว้าใส่กันเนาะเฮาก็ซื้อสลับไปสลับมาแฮ่งได้หลายแล้ว
โอ้รอบ
เพิ่นนั่นแหละสิได้หั่น
เมื่อกี้ตอนนักก็ถือ
บ่ได้ถือบ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าบ่มีเงิน
เฮ้ย
รวมซั่ว
คือบ่บอกให้มายืมเมกีนี่เมกีจะยืมนี่
อัน พ่อใหญ่สีดาเราซื้อเอา
เออ
ซื้อเอาเราถึก10 บาทเราให้เพิ่น100ว่าซั่นลาวว่าแล้วก็มาบอกฮอดเฮือน
อืม
ฮอดเฮือนพี่เด้เต็งสิเอาเงินให้โตเด้อ100ว่าซั่นค่าตัวบอกเลขลาวว่า
ครับ อืม
เต็งถึก10 บาทลาวเว้าหั่น หัวขวัญกันเลย เอาตัวเลขมาแต่ไสวะโอ้ยเฮาไปหุ่นเพิ่นเว้าเฮาได้แหละเพิ่นว่าเฮาก็ถึกเฮาถูกตดวะ เฮาฝันเอาว่าซั่นดอกให้ดีคันฝันเฮาบ่บอกกันเพิ่นว่าบอกตายบ่มีแต่เครียดว่าซั่นดอก
คืออยู่เด้ผู้หนึ่งฝันเห็นสามตัวผู้หนึ่งฝันเห็นสองตัวผู้หนึ่งก็ฝันเห็นบนผู้หนึ่งฝันเห็นล่าง
แม่นหั้นแหละ
ผมว่าคืออยู่ได้สิได้น้ำต่อสิมาทั้งบนทั้งล่างหรือบ่บัดนี้อืม
เพิ่นจังว่าโอ้ ฝันอยากคิ้วอยู่
แต่ในส่วนของไอ้ ถ้าว่ารอบนี้ถ้าฝันอีกก็สิมื้ออื่นอีกบ่กี่มื้อเนี่ยเนาะ
เออ
แต่ถ้าฝันซ้ำอีกทีว่าแม่นบ่แม่น
ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าหั้นนะ ชุดหนึ่งก็ฝันแล้วก็บ่ซื้อ ผู้เจ้านี่บ่ซื้อ ยากนำงานอันนี้
ครับ
ก็โทรไปบอกเฒ่าดองอยู่ภาคใต้ซื้อเนาะ ลาวก็ซื้อ ลาวขึ้นเครื่องบินมาเลยได้ ลาวก็ได้ ก็เลยมาเฮ็ดโรงทานอยู่นี่แหละ วัดนี่เลย
อ๋อ
ปีกายนี่
ครับ
อันเดือนตุลานั้น ว่าอันลาวโทรมาถามว่าแม่ดองซื้อเลขตัวใดอยู่ซั่น หากลืมซั่นแหละตัวซื้อหั่น ลงไปซื้อ ลงบอกลาวตัวนี้แหละเด้อว่า ข้อยบ่ได้ซื้อดอกว่าซั่น เออ เดี๋ยวฉันสิซื้อเผื่อลาวว่า เพิ่นเอาเงินมาให้ 2,000
ครับ เพิ่นถืกเท่าใด
จักถืกหลายเท่าใดเด้ ลาวจนขึ้นเครื่องมาสามคนพู้นเด้
โอ้ แสดง
เขาเจ้าต้องถืกหลายอยู่ เขาเจ้าบ่บอกหั้นนะ
แสดงว่าบ่หกหลักกับเจ็ดหลักพู้นแหล้วเนาะ
เออ เขาเจ้าก็มาแล้วเขาเจ้าก็พากันเมือ เขาเจ้าก็ได้ แล้วโทรมาอีกแล้ว แล้วมาบอกกันอีกเลยเนาะ บางย่านอัน 227 หั้นนะ
ครับ
แล้วก็ถืก บัดนี้เลย บัดนี้ลูกสาวเพิ่นก็ฝันก็คิ้วเด้ อยู่พุ้นก็ได้ โทรมาบอกเลยว่า หวย โทรมาบอกชุดหนึ่งหั้นก็บ่ซื้อให้มัน โทรมาบอกชุดเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าแม่เอ้ย เขาถามอายุข้อยว่า อายุเท่าใด ข้อยเลยว่า 41 เพิ่นเว้า ธรรมแท้อายุข้อย 40 เพิ่นเว้าหา บัดเลขออกแล้วโทรมาหาแม่อีกแล้วบัดนี้ มาแล้ว
ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับสิสรุปนะครับ ให้ฟังอีกรอบนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ท่านใดที่ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยออก <laughs> นะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ แม่เก๋เนี่ยจะฝันซ้ำสองรอบนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ฝันว่าไปเจอนะครับ ยายพี่น้องนะครับ ทางวานรเสียชีวิตนะครับ แต่ปกติคือจะฝันซ้ำสองครั้ง และจะได้นะครับ ตัวเลขที่มานำโชคนะครับ พี่น้อง แต่บังเอิญว่าครั้งที่สองนะครับ ไม่ฝันซ้ำครับ มาฝันว่านะครับ เจอยายคนหนึ่งครับ ที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับ แล้วก็จ้างคุณยายนะครับ ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ตามปกติเนี่ย ค่าแรงค่าจ้างนะครับ ครึ่งวันของที่เนี่ย 180 บาทนะครับ แต่ปรากฏว่าแม่เก๋นะครับ ยื่นเงิน 150 บาทเนี่ย ให้กับคุณยายคนนั้นเพื่อจ้างไปเกี่ยวข้าว แล้วคุณยายท่านนั้นนะครับ ก็มองหน้าแม่เก๋นะครับ แล้วก็บอกว่า เอ๊ะ แม่เก๋คิด ยายคนนี้ไม่พอใจหรือเปล่า น้อยไปหรือเปล่านะครับ แม่เก๋ก็เลยพูดกลับไปว่า อ่ะ ไหนๆ เราก็เคยทำมาด้วยกันอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ช่วยๆ กันเนาะนะครับ อันนี้คือฝันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวป้อมก็ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านมากๆ ครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวป้อมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าแม่เก๋นะครับ จะเสี่ยงถูกหรือไม่ถูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ